ครับสวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Ford นะครับ เป็น Ranger Everest หรือตัว Wildtrak นะครับ ที่เป็นเครื่อง 2.2 หรือ 3.2 นะครับ ถ้าพบเจอปัญหาตัวไฟเครื่องโชว์นะครับ แล้ว เอาเข้าไปเช็คนะครับที่ศูนย์พบว่า โค้ดฟ้องเกี่ยวกับระบบอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air 4 MAP EGR ก็อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเยอะขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นที่ระบบหมุนเวียนอากาศในท่อร่วม ID นะครับ ที่พบเจอหลักๆ ก็จะเป็นพวกระบบ EGR นะครับ ที่มัน ทำให้ท่อร่วม ID เราอุดตันนะครับ เลยฟ้องทำให้เกิดโค้ดต่างๆ ขึ้นในตัวเครื่องยนต์ของเรานะครับ คันนี้ผมก็เสนอลูกค้าเป็นชุดโปรนะครับ ก็มีล้างท่อร่วม มีอุด EGR แล้วก็มี remap ครับ แล้วก็ปลดตัวมอเตอร์ EGR นะครับ คือ step นี้เป็น step ที่ผมแนะนำลูกค้านะครับ ว่าเป็นที่จบที่สุดของร้านตอนนี้เลยครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากเอารถเข้ามาทำกับอู่โต้จูนเนอร์ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านได้นะครับ เบอร์โทร 0822249978 นะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าโต้จูนเนอร์ขอนแก่นนะครับ ทักเข้ามาสอบถามฟรีได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับจะอยากทำยังไงก็ ค่อยติดต่อเข้ามาทางร้านได้นะครับ